Xiaomi ทู Pro สว่าง หนึ่งพันสามร้อย ANSI Lumens ความคมชัด Full HD หนึ่งพันแปดสิบ พี ฉายร้อยนิ้ว วางห่างเพียง สองจุดห้า เมตร ฉายได้สูงสุดไม่ควรเกิน สองร้อย นิ้ว แสดงค่าสีครอบคลุมมาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาร์ อี ซี เจ็ดศูนย์เก้า รองรับการถอดรหัส เอช ดี อาร์ เท็น ชิป Amlogic ที เก้าหกสอง เอ็กซ์ เอช Xiaomi ALPD สามจุดศูนย์ ความสว่าง สองพันสี่ร้อย ANSI Lumen คมชัดระดับ Full HD Support ได้ถึง แปด เค Contrast Ratio อยู่ที่ ห้าหมื่น ต่อ หนึ่ง สเปคบอกว่าควรฉายไม่ควรเกิน สองร้อย นิ้วเพื่อภาพที่สวยที่สุด แสดงค่าสีครอบคลุมมาตรฐาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาร์ อี ซี เจ็ดศูนย์เก้า ถอดรหัส เอช ดี อาร์ เท็น ลำโพงคู่ สิบ วัตต์ รองรับ Dolby Audio เทสห้องสว่างสถานการณ์จริงนะครับ กรณีเหมือนวางในห้องรับแขก ด้วยจอ ALR Silver Crystal ค่า gain อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง แสงไฟตอนนี้นะสาดไปที่จอโดยตรงเลยครับ สีสันของทั้งสองตัวมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ แจ้งนิดนึงคือทั้งสองตัวเปิดในโหมดภาพ standard ทั้งคู่ ไม่มีการจูนสีใดทั้งสิ้นนะครับ ALPD จะดูมีมิติมากกว่า Contrast ของมันคือ ห้าหมื่น ต่อ หนึ่ง ดูบริเวณใบไม้นะครับ ดูรายละเอียดของใบไม้เนี่ยมันจะดูมันจะดูลึกมากกว่าของ Mi ทู Pro แต่ทั้งสองตัวนะครับ ผมแนะนำเทคนิคคือ dim ไฟนะครับ บริเวณหน้าจอลงนิดนึงนะครับ ก็จะได้ความสวยงามเลยครับ เหมือนดังคลิปต่อไปครับตอนนี้นะครับ test อีกทีนะครับ เป็นห้องสว่างแต่ปิดไฟบริเวณหน้าจอนะครับ ดังภาพตัวอย่างเลย ก็คือห้องสว่างประมาณนี้ครับ มองเห็นแน่นอนว่าทำอะไรอยู่นะครับ Mi ทู Pro สวยครับ แต่ว่า Mi ALPD detail ชัดเจนมากกว่านะครับ ในภาพเนี่ยจะเห็นรุ้งนิดๆนะครับของ Mi ALPD อยากจะบอกว่ามันเป็นน่าจะเป็นเพราะว่า frame rate มากกว่าของกล้องนะครับ เพราะว่ามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นแน่นอน สีสันนะ ผมว่าดู Mi ทู Pro มันดูมีความฉูดฉาดมากกว่า นะครับ แต่ว่า ALPD มันดูมีมีความเรียวมากกว่า ไม่ดูเปรียบเทียบนะครับ ไม่เห็นความแตกต่างแน่นอนเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เคยเล่นโปรเจคเตอร์แล้วมาเล่น Mi ทู Pro ตัวแรกนะ จะแบบประทับใจแน่ เพราะว่าผมดูเทียบเนี่ยกับพวกเอ่อ Interbrand นะครับ ที่เป็นเอ่อ ดี แอล พี Projector เหมือนกัน Mi เนี่ยข้อดีคือกระทัดรัดยกง่ายนะครับ ระบบเสียงในตัวดี ภาพโอเคมากๆนะครับ อายุการใช้งานยาวนาน และที่สำคัญคือ Mi ทู Pro เนี่ยมันมี Android ในตัวซึ่ง มันเป็นเหมือนได้ license ของ Netflix มาแล้วนะครับ จะดาวน์โหลด หรืออะไรก็ตามแต่ที่อยู่ใน Android Google Play Store เนี่ยมันได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันการใช้งานมันยืดหยุ่นมากๆครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test กับห้องปิดไฟมืดดูอีกทีหนึ่ง เป็นห้องมืดสนิทนะครับตอนนี้ ก็ไม่ได้แบบมืด จ๋าๆแบบมองอะไรไม่เห็นแล้วก็ยังเห็นอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าก็คุมแสงไปเยอะเลย ดูด้วยตาเลยครับ ผมไม่ต้องบรรยายแล้วผมว่ามันโคตรสุด ทั้งคู่นะครับ ในระดับ Full HD ซึ่งในประสบการณ์ผมนะครับ ถ้าเทียบกับตัวที่เป็น โฟร์ เค ที่เป็น Entry Level ผมว่ามีทั้งสองตัวพอ สู้ได้ครับ เรื่อง Mi ทู Pro สีสันฉูดฉาดเนี่ยสามารถจูนสีได้นะครับ เพื่อนๆอาจจะไปปรับ White Balance เองก็ได้ นี่ครับ แค่นี้ครับ การดูหนังก็ฟินแล้วครับ บอกได้เลยนะครับ ในในกรณีดูห้องมืดนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้จอ ALR Black Crystal ก็ได้ใช้ตัวนี้ก็ได้ครับ ALR Silver Crystal มันมีค่า gain อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ มันเพิ่ม Contrast ได้ดีกว่า White โฟร์ เค แต่ว่าถ้าดูห้องมืด White โฟร์ เค ก็ไม่เลวครับผม เนี่ยสีพื้นฐานแตกต่างกันนิดนึงนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้จูนสีนะ ไม่ได้ทำอะไรเลยใช้โหมด standard ทั้งคู่ ขอย้ำอีกทีหนึ่ง นะครับ ตัดสินด้วยตาตัวเองครับว่าชอบตัวไหนมากกว่ากัน ครับบทสรุปนะครับผมเอา Mi ALPD นะครับเปิดในห้องที่คุมแสงได้นะครับก็คือแค่ไม่มีไฟส่องไปที่จอกับ Mi ทู Pro นะครับผมดูในห้องมืดสนิทเลยนะครับเหตุที่ทำเช่นนี้นะครับเพราะว่าไอตัว ALPD เนี่ยค่าความสว่างที่ สองพันสี่ร้อย ANSI Lumen Mi ทู Pro มัน หนึ่งพันสามร้อย มันต่างกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ANSI นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมเลือกโปรเจคเตอร์ตัวหนึ่งผมจะดูสภาพแวดล้อมของห้องผมเป็นหลักเลย ถ้าห้องนะครับมีความสว่างนะครับยังคุมแสงได้ยากนะครับผมก็จะเลือกตัวที่สว่างขึ้นมาเช่น Mi ALPD สองพันสี่ร้อย ANSI Lumen แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยห้องเนี่ยไว้ดูตอนกลางคืนนะฮะในห้องคุมแสงได้ผมว่า Mi ทู Pro ก็สวยเพียงพอแล้วครับ จริงๆไม่ค่อยอยากให้อินกับกับความเป็น โฟร์ เค ตัว entry level เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเลือกได้ก็ดีครับแต่ถ้างบประมาณจำกัดนะตัว Full HD นะครับทั้ง Mi ทู Pro แล้วก็ Mi ALPD ก็เป็น choice ที่น่าสนใจนะครับ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับหรือว่าถ้าอยากมา test นะครับลองทักมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ก็ได้ครับยินดีให้คำแนะนำครับผม